สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ในรายการ DREAM MEE นะคะ วันนี้ก็จะมาอยู่กับ 2 กิจกรรมนะคะ กิจกรรมแรกก็จะเป็นร้านค้าพเนจรสุดคิวนะคะ ซึ่งจะการันตี 1 skin นะคะใน 100 คูปองก็ตั้งแต่วันที่ 16 ถึง 20 นี้นะคะ คลิปอาจจะมาค่อนข้างช้าหน่อยเนาะเพราะว่า ติดงานนะคะ จริงๆก็ไปเที่ยวหลายที่เนาะเจ้าของช่องไปเที่ยวนะคะ แล้วก็จะมีกิจกรรมนะคะของทูเรนนะคะ ตั้งแต่วันที่ 15 ถึงวันที่ 5 นะคะ มัดรวม 2 กิจกรรมนะคะ แต่ลงวันที่ 17 เนาะแต่ทูเรนเนี่ยยังพอมีเวลาให้เก็บตังค์เนาะระยะเวลาก็ประมาณ 20 10 กว่าวัน 20 เกือบเกือบ 20 วันนะคะ เดี๋ยวมาสรุปราคาให้ครบจบภายในคลิปนี้คลิปเดียวนะคะ เดี๋ยวเรามาตรงนี้เลยนะคะ ทุกคนร้านค้าพเนจร ซึ่ง 100 คูปองที่มันออกเนี่ยน่าจะออกเป็นตาลเชิญ skin limited นะคะ จะเป็น skin อาต้า end game นะคะ ซึ่ง มันจะเป็น limited เขียวนะคะ ทุกคนซึ่ง skin ตัวอาต้าเนี่ยไม่ค่อยมาบ่อยนะคะ ทุกคนแล้วก็ส่วนฝั่งขวามือนะคะ จะเป็น skin โบนนี่กับเอเลนดาร์นะคะแล้วก็ฝั่งซ้ายมือนะคะจะเป็นนาตาย่ากับอันนี้นะอันเลนนะคะ ทุกคนอ่ะก็อาจจะคุ้มไหมนะคะ แอบอยากสุ่มอยู่นะ แต่เราคิด
ขั้นเทพบริการเติมเกมออนไลน์ ท่านใดนะคะที่กำลังหาร้านเติมเกม RoV หรือเกมอื่นๆนะคะ เราขอแนะนำเป็นร้านนี้เลยนะ ร้านขั้นเทพมาเดี๋ยวเรามาลองเติมเกมแล้วก็ดู rate ราคา RoV กันค่ะนี่ก็จะเป็น rate ราคาเติมเกมแบบคร่าวๆนะคะ บอกเลยว่าถูกที่สุดแล้วนะคะสำหรับร้านนี้นะ และท่านใดนะคะที่สนใจเติมเกมอื่นๆ ทางร้านก็มีให้บริการนะ เดี๋ยวเราจะแปะลิงก์ไว้ให้ที่ใต้ description นะคะ
ตีคลิปเลยตีเลย buff ฟ้าลงไปของฉันเออแกไม่รอดแน่ buff
เฮ้ยเพื่อนทำอะไรอยู่อ่ะทำไมมี skin สวยๆที่ RoV เยอะจัง
เธออยากได้ skin สวยๆ เอาไว้เล่นใช่ไหมล่ะ เราแนะนำแฟนเพจนี้เลย แอดมินต้น TP7 เพจนี้ของจริงมาก ของจริงนะ ผู้ติดตามต้องมากกว่า 100,000 คน โอ้โห มี skin สวยๆ ให้เลือกมากมาย แล้วก็ราคาประหยัดสุดคุ้ม โอ้โห สบายกระเป๋าตังค์มากๆเลย โอ้โห แต่ละ skin โคตรอลังการงานสร้างนะ แอดมินต้นไม่ทำให้ผิดหวังแน่นอน ดูจากรีวิวตรงนี้
สำหรับใครที่อยากมี skin สวยๆ เอาไว้เล่นนะ ฝากแฟนเพจแอดมินต้นไว้ด้วยนะคะ
สำหรับร้านค้าพเนจรนี้นะคะ ทุกคนสามารถมาดูเปอร์เซ็นต์ตรงนี้ได้นะคะ skin ถาวรจะอยู่ที่ 1.30 แล้วก็จะมีเหรียญอัปเกรด มีปืนฉีดน้ำด้วย ซึ่งเหรียญอัปเกรด skin นะคะ ทุกคนสามารถเอาไปเล่นในกิจกรรมนะคะ กิจกรรมเริ่มวันที่ 18 นะคะสำหรับเหรียญอัปเกรด skin เนาะสำหรับปืนฉีดน้ำนะคะ เอาไว้แลกรางวัลถึงสิ้นเดือนนี้นะคะ ก็คือวันที่ 26 เมษายนนี้นะคะ ทุกคนอ่ะแต่เราคิดว่า 100 คูปองที่เขาจะออกเนี่ยสำหรับ skin นี้นะคะ น่าจะออกเป็นข้างล่างเนาะจะเป็นตาลเชิญ skin limited เขียวนะคะ แล้วก็ skin ที่2เนี่ยน่าจะออกเป็นตาลเชิญ skin สุดว้าวนะ แล้วก็ skin ที่3นะคะ จะออกเป็นฝั่งนี้แน่นอนนะคะ เพราะว่าถึงมันจะการันตี มันจะการันตีเปอร์เซ็นต์ใน ถึงมันจะการันตีเปอร์เซ็นต์ skin นะคะ ในราคา100ปองก็คือออกข้างล่างแน่นอน limited เขียวนะคะ แล้วก็เดี๋ยวขอสุ่มให้ดูสักครั้งหนึ่งละกัน แต่จริงๆคูปองก็พอนะ แต่เราอะมี skin ครบหมดแล้วนะคะ อุ๊ย เราได้เหรียญมานะ เดี๋ยวสุ่มให้ดูอีกอันนึงนะคะ เราน่าจะได้เป็นพวกเหรียญพวกปืนพวกอะไรอย่างงี้ พูดยังไม่ทันขาดคำเลยนะคะ เดี๋ยวขอสรุปราคาให้ละกันนะคะทุกคน ซึ่งราคานะคะ 1 skin จะอยู่ที่ 100 คูปองนะคะ แล้วก็ 2 skin นะคะจะอยู่ที่ 299 คูปองนะคะ แล้วก็ 3 skin นะคะ ราคาจะอยู่ที่ 648 คูปองนะคะ ทุกคนเน้นย้ำอีกทีนะคะว่า 3 skin 648 คูปอง ถ้าถามเรานะว่าคุ้มไหมส่วนตัวนะคะ เราก็คิดว่า ราคาปกติเป็นราคาปกติที่ยังพอรับได้ก็ยังคุ้มอยู่นะทุกคนถ้าให้พูดความคุ้ม 100% เนี่ยอาจจะไม่ร้อยนะคะ ถ้าให้พูดความคุ้มเนี่ยน่าจะประมาณสัก 70% ละกันทุกคนก็ซึ่ง skin นี้ละกันสมมุติว่า skin นี้นะคะ250 skin ฝั่งนี้อีก250ก็เป็น500แล้วใช่ไหมล่ะ อันนี้ก็มาอีก100ก็เป็น600อ่ะ600ปองใช่ป่ะยังเหลืออีก48ปองนะคะ น่าจะเป็นของพวกกระจุกกระจิกพวกนี้นะคะ ก็เหมือนขาย skin ในราคาปกติเลยนะคะ ทุกคนก็ลองมาสุ่มมาเล่นกันได้นะคะ แต่ใครที่สุ่มแล้วนะคะ แล้วได้เป็น skin อันไหนก็คอมเมนต์บอกเราด้วยนะคะ ถ้า อันแรกเนี่ยน่าจะออกอันนี้แน่นอนนะคะ100คูปองแรกเนาะอ่ะ มาเดี๋ยวเราไปต่อกันที่กิจกรรมถัดมานะคะ จะเป็นกิจกรรมของทูเลนกระบี่นะคะทุกคนซึ่งเป็น skin ที่มาที่บ่อยมากแบบ มาทุกปีอะทุกคนคือแบบ มาบ่อยๆนะคะเดี๋ยว อันนี้พอเข้ากิจกรรมมานะคะ มันก็จะให้เป็นอย่างนี้นะ ทุกคนหินเลื่อนขั้น Butterfly อันเก่าใช้ไม่ได้แล้วนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเขาจะมี Evo Butterfly อันใหม่ ซึ่งช่องของทูเลนกระบี่นะคะ จะมีอยู่ทั้งหมด 30 ช่องนะคะ ทุกคนซึ่ง 5 ช่องแรกเนี่ยจะการันตีท่าเต้นนะ แล้วก็ 11 ช่องนะคะ จะการันตี skin limited ซึ่ง skin limited นะคะ เหมือนจะมาขายในราคา 250 ปองเนาะ แล้วก็ ช่องที่ 14 นะคะ จะเป็นการันตีคัมภีร์พิเศษนะที่เหลือก็จะเป็นของรางวัลที่เราเลือกนะคะ ก็สมมุติว่า อันนี้ถ้าใครที่ยังไม่มี skin นะคะ มันก็จะออกเป็น skin ถาวร จริงๆเนี่ยทุกคนถ้าให้เราพูดนะเป็นกิจกรรมที่คุ้มอยู่ในระดับหนึ่งนะคะ ถ้าคนที่มี skin ไม่เยอะเนาะเพราะว่า skin ที่เราเลือก เรามีหมดแล้วไง ก็เลยได้เป็นหินเลื่อนขั้นนาคอนมา แล้วก็ระยะเวลากิจกรรมนะคะ เน้นย้ำอีกทีตั้งแต่วันที่ 15 เมษายนนะคะ ถึงวันที่ 6 ก่อน 11 โมงนะคะ ทุกคนอันนี้สามารถ มาดูเปอร์เซ็นต์ได้นะคะ 16 ครั้งแรกอยู่ที่ 12.25 นะคะ แล้วก็ 17 ถึง 30 ครั้งนะคะ จะอยู่ที่ 14.3 นะคะ ทุกคนอ่ะสำหรับกิจกรรมนี้นะเราลองเปิด 5 ช่องแรกนี่จะเท่าไหร่ เปิด 5 ช่องแรกนะคะ จะอยู่ที่ 65 คูปองแต่เดี๋ยวเปิดให้ดูสักกลุ่มพอละกันนะคะ เพราะว่าไม่ได้ตั้งใจจะมาสุ่มอยู่แล้วเนาะ อันนี้ก็กดได้ทีละ 5 อันนะคะ เป็นกิจกรรมรังผึ้งเนาะ เดี๋ยวนี้กดเปิดไปนะคะ 5 ช่องแรก 5 คูปองเพื่อ skin จะโอ้โหเพชรแดงมาเต็มๆกะไม่มีเวลาให้ลุ้นเลยอะ ทุกคนก็ สำหรับทูเลนกระบี่นะคะละเดี๋ยวขอสรุปราคาเลยแล้วกัน ราคาดวงดีนะคะจะอยู่ที่ 2,500 ถึง 2,700 คูปองนะคะ อันนี้จะเป็นราคาดวงดีนะคะ อันนี้ถ้าราคาเหมาๆเลยนะคะ ราคาจะอยู่ที่ 3,800 นะคะ จนถึง 4,000 คูปองนะคะ ทุกคนทูเลนกระบี่ซึ่งเป็น skin ระดับ Mythical นะคะ ทุกคนราคาก็ยังโอเคอยู่นะ สมมุติว่าเราสุ่มสกินทูเลนนะคะ เราตั้งงบไว้ 4,000 ใช่ไหม skin แรกที่เราจะได้นะคะ จะเป็นสกินทูเลนกระบี่นะ skin ที่ 2 3 4 นะคะ ก็จะเป็น skin ที่เราเลือกตอนต้นเกมนะคะ แล้วก็ skin ที่ 5 นะคะ ทุกคนก็จะเป็น skin นี้ที่มันการันตีใน 11 ช่องสมมุติว่า เราสุ่มมาใน 4,000 อ่ะเราสุ่ม มาได้ในราคา 4,000 แล้วเราลองหาร 5 นะคะ ซึ่ง skin แต่ละ skin นะคะ จะเฉลี่ย skin ละ 800 คูปอง ซึ่ง ก็ให้กำลังใจตัวเองนะว่าคุ้มจริงๆเนี่ยก็คุ้มอยู่นะ จริงๆ แค่ทูเลนกระบี่ก็คุ้มแล้วนะคะ ซึ่งราคามาในแต่ละรอบเนี่ยมันไม่เท่ากันก็จริงนะทุกคนแต่ราคาเนี่ยมันไม่ใกล้เคียงไปกว่านี้ ไม่ใกล้ไม่ไกลไปกว่านี้แน่นอนนะคะ เพราะว่าปีที่แล้วเนี่ยมันมีการันตีประมาณ 3,500 อะไรประมาณนี้นะ รอบนี้ก็อาจจะเพิ่มขึ้นมาสัก 200-300 อะไรประมาณนี้นะคะ ทุกคนก็ ดวงแบบเหมาเลยนะคะ อยู่ที่ 3,800 ถึง 4,000 คูปองนะคะอ่ะ ของรางวัลที่เราสุ่มในกิจกรรมทูเลนนะคะ จะเข้ามาใน กล่องของขวัญนนะคะ นี่อ่ะเรียบร้อยนะคะ ได้เพชรมา 25 เพชรสำหรับ 5 คูปองที่เราเสียไปนะคะ คลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้นะคะ ขออภัยด้วยนะคะ เพราะว่าคลิปช่วงนี้มาช้าเนาะก็ฝากกันกดแชร์กดไลค์กดติดตามด้วยนะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะ